ก็เลยไปนั่งพูดกับลูกสาว
ครับ
ว่าบารมีปู่ให้มาเนี่ยมันจะถูกไหมมันจะได้ไหม ถ้าสมมติว่าได้ก็ให้สัมผัส ทีนี้ท่านก็เลยเหมือนกับลงมาสัมผัส ขนลุก
แบบว่ามีความรู้สึกว่า
ทั้งตัว ค่ะ เป็นแบบแบบเหมือนกับท่านพอว่า
อืม
พอพูดถึงท่านปั๊บท่านก็มาสัมผัสขน
ก็ ขนลุกขนลุกขนลุกเนาะ
ลุกทั้งตัว ค่ะ
ก็คือ
แล้วก็เลยได้งวดนั้นได้เก้าเจ็ด
ครับ ให้ลาภลูกหลานไหมปู่จะให้โชคให้ลาภลูกหลานไหม
อยู่ที่นี่ได้ อยู่นั่นแหละ
อยู่ไหนครับ
อยู่อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ
คือวันนี้หรือว่า
อันนั้นมันเลขใหญ่เขาเด้นั่น
อันนั้นคือเลขใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่ะอันที่ข้างล่างนี่เลขลาวกับเลขฮานอยนะ
ข้างล่างคือเลขลาวกับฮะ
วัด
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
ให้รู้จักเจ้าก็ได้บุญอีกต่อหนึ่ง
สวัสดีครับผม
เออส่วนมากเพิ่นมักให้คนซั่นล่ะจักเขามาเข้าความนิมิตความฝัน
วันนี้ก็มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับ วันนี้ก็วันที่
เออ ศูนย์ห้าหนึ่งเพิ่นได้แล้วแต่ก่อนน่ะนะเข้าเต็มๆแล้วเนี่ยอยู่หน้าศาลนี่
เก้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็มีคุณแม่ มาจากที่ศรีสะเกษนะครับ
นี่นี่ผู้นี้ผู้นี้
โอ้งวดนี้บ่ได้เก้าห้าสองสองห้า
คือ ท่านก็คือมีโชค
มานกเอาไม่ขีดมา
นะครับมีโชคจาก
อันนี้เราเห็นอยู่หน้าพระประธาน
ไม่ขีดด้วยใจ
เห็นปุ๊บปั๊บเห็นพ่อปุ๊บปั๊บนี่แหละ
ปู่ดำ
มันเคยเป็นก็เห็นบึ้ดมาเลย
นี่ครับ หรือว่าเคยมีโชคนะครับ หรือว่าเคย
ย่ายหยังซื้อย่ายหยังนี่
รู้จักปู่ดำนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมา
บ่คนซื้อแม่หยัง
กราบไหว้ขอพรขอโชคปู่ดำ
ผู้นี้สิได้โชคนี่จากปู่ดำตัวนี้
ตามที่ได้ตั้งใจไว้นะครับ
ถามเพิ่นเบิ่งได้ซับเพิ่นไปจังไดมาจากไหนเด้อเพิ่นจุดธูปแล้วเหรอเดี๋ยวให้ข้อยขอสัมภาษณ์จักหน่อย
ก่อนจะชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ดีใจไหมเห็นแม่นี่มาไหม
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ
เออก็ย้อนปู่ดำเพิ่นเห่าแต่โตน่ะ เห่าน้องน้อง <laughs> บ่ได้เตี้ย
วันนี้แอด ก็จะขอสัมภาษณ์คุณแม่นะครับว่ามีความรู้สึกยังไงหรือว่า
อืม
อันรูปไว้ในหมด
รู้สึกยังไงนะครับที่จะมา
เออเดี๋ยวอาจารย์สิพาขอดอกมื้อนี้บ่ยากบ่ยากมาไกล
ที่ได้มา
ศรีสะเกษก็มาหลาย
ศาลปู่ดำนะครับ ว่าเป็นยังไงหรือเกิดเหตุการณ์
ติดบ่ล่ะแม่
อะไรทำไมคุณแม่ถึงได้มาที่นี่นะครับเดี๋ยวแอดก็จะสัมภาษณ์คุณแม่นะครับ ก็รอคุณแม่จุดธูปไหว้ปู่ดำเสร็จก่อนนะครับ
ปู่ดำไปหาเพิ่น เออ นี่ผู้ผู้เมียนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวขอตัวคุยกับอันนี่ก็เท่ากันเด้อ คุยกับท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถามเพิ่น
ถ้าเขาเก็บไป
ครับสัมภาษณ์เพิ่นนะ
ขอบารมีปู่ดำและปู่
ไปหาเพิ่นแบบไหนไปหา
องค์ดำแทนตัวเรียกและขอพระคุณที่หลวงบาดาล มาเป็นเป็นน้ำสามามามาเกิด มาเป็นรักษา เกิด บารมี ในคนที่โม ขอเดียว มาเลี้ยงเลี้ยง
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณแม่นะครับ
สัมภาษณ์คุณ
อ่า
สัมภาษณ์คุณแม่ คุณแม่ต่อ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยนะครับผม
อ๋อ ของแม่
<laughs> ครับผม
คุณแม่ต้องให้สัมภาษณ์มาถึงที่มาขอบารมี
คุณแม่มี มามาถึงที่นี่เพราะ
ผู้เพิ่นจะประทานโชคให้โชคใหญ่ให้นะ
เพราะว่ายังไงครับ อ่าได้นิมิตปู่ดำเข้าไปเข้าฝันแบบไหนครับ
อ๋อ ถ้า ไม่ไม่ได้เข้าฝัน แบบ แบบ คือ เรา เรา คือเรานับถือพอเราเปิด ยูทูบดูใช่ไหมเรานับถือ
ครับ ครับผม
พอเรานับถือเราคิด แค่เราคิด ทีนี้เราก็เลยว่า โอ๊ย งวด งวดแรกมัน มันกลับไปกลับมามันไม่ได้
ครับ
ทีนี้วัน พองวดที่สอง พองวดที่สอง ท่านก็บอกว่า ท่านก็ให้ครูเหมียวเป็นคนทำ
ครับ
นี่ก็เลย พอ พอครูเหมียวทำแล้ว ทีนี้วันนั้นก็เลยไปนั่งพูดกับลูกสาว
ครับ
ว่าบารมี ปู่ให้มาเนี่ยมันจะถูกไหม มันจะได้ไหม ถ้าสมมุติว่าได้ ก็ให้สัมผัส ทีนี้ท่านก็เลยเหมือนกับลงมาสัมผัส ขนลุก
แบบว่ามีความรู้สึกว่า
ทั้งตัว ค่ะ เป็นแบบ
อืม
แบบเหมือนกับท่านพอว่า
อืม
พอพูดถึงท่านปั๊บ ท่านก็มาสัมผัสขน
ก็ ขนลุก
ลุกทั้งตัว <laughs> ค่ะ
ขนลุก ขนลุกเนาะ ก็คือ
แล้วก็เลยได้งวดนั้นได้เก้าเจ็ด
ครับ อืม ได้เก้าเจ็ด
ค่ะ พอรอบหลังมาอีกก็
ได้เยอะไหมครับเก้าเจ็ด
ได้
กี่ใบครับลอตเตอรี่
ไม่ได้ ไม่ได้ ซื้อเลขสองตัว
อ๋อสองตัวนะ
ครั้งแรกได้หมื่นหนึ่งเนาะ
ได้หมื่นหนึ่งซื้อเลข
ครับ
ค่ะ
สองตัว
พอ พอมารอบหลัง เหมือนกับว่า
แกง
พอพูดแล้ว
อยากมาใช่ไหมครับ
แล้วเหมือนกับพูดกับท่านตอนนั้นมันมีธุระยุ่งยากมาไม่ได้เลย
อืม อืมยุ่งยาก ก็เลยมาไม่ได้
ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้าให้ให้มีโอกาสแล้วก็จะมา
ครับ
ทำบุญที่ก่อนที่จะไปถูกหวยนี่
ครับ
ก็เลยได้ถูกถูกแล้วก็เลย เออ ส่วนนี้เราได้น้อยเราก็มาทำบุญน้อยก่อนนะหรือว่า
นัดว่าจะมาวันที่สิบแปด
ครับ
พอ งวดหลังมาอีก ก็เหมือนสัมผัสแบบนี้แหละพอ
ก็ก็ได้มาตลอดใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ พอฝัน พอฝัน ก็เลยถามลูกสาว ลูกสาวก็เลยว่า ปู่ว่ามันมีแปด
อืม
ก็เลยเอาแปด ก็เลยเป็นงวดนั้นสามแปดหรือแปดสาม แปดสาม
แปดสาม
แปดสาม ก็ได้สองหมื่นค่ะ
ก็ก็เหมือนกับว่าไปเข้าฝันนะเนาะ อืมไป
มันไม่ไม่ใช่เข้าฝัน เรานั่งคุยกันอย่างนี้แหละ
หรือว่ามีความรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนคุย
เหมือนเหมือน
คล้ายๆ
กัน
มีความ
เข้าไปสัมผัส
เหมือนสัมผัส
เหมือน
นั่งคุยกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ ก็สัมผัสนี่ค่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนกับพอ
ครับ
พอมาหาท่าน รับรู้ มันก็จะ
ตอนนี้
อยู่ในตัวอย่างเงี้ยมันก็จะ
ตอนนี้ตอนนี้คุณแม่คิดว่าท่านรับรู้แล้วว่าแม่มาที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าพอ
ตอนนี้ตอนนี้สัมผัสได้พูดคุย
ยังแบบว่าไม่ได้พูดคุยเพียงแต่บอกมาถวายของที่ปู่ต้องการว่าปู่
ยังไงบ้างครับ ยัง ครับ อืม ที่ปู่ต้องการเนาะ
ปู่อยากได้อะไร
ครับ
ก็จะมา ก็จะถามลูกสาว
ครับ
ลูกสาวก็จะเป็นคนบอกว่าปู่จะเอาอะไร
ครับผม
ลูกสาวเนี่ยเขาจะเป็นคนบอก
อืม ก็คือปู่ดำจะจะไปประทับร่างใช่ไหมครับ
ค่ะไปไปไป มันไม่ใช่ละ ไม่ ไม่ได้ประทับแบบ
ก็คือสื่อ
คุยกันค่ะเหมือนสื่อกันได้เฉยๆค่ะ
สื่อได้ใช่ไหมครับอืมสื่อได้โอเค
มัน มันไม่ใช่ร่างทรงอะเหมือนกับ
ครับครับ
ท่านก็จะบอกมาลูกสาวก็จะ
เหมือนกับว่าเราสามารถสื่อได้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ลูกสาวก็จะคุยว่าท่านจะเอาอะไร
อืม ครับ
อะไร
อืม
ให้ทำอะไร ก็จะคุยได้ก็จะคุยกัน
ครับผม
พอเราถามท่าน เหมือนกับคุยกับท่านนั่นแหละ เพราะว่าพอถามลูกสาว เหมือนกับท่านก็อยู่ด้วย ก็
ครับ
เหมือนตอบโต้กันไปเฉยๆ
อืม
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกสาว ลองสัมผัสกับปู่ดำดูเนาะครับ ว่าว่าจะคุยกันยังไงเพราะว่ามาถึงที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามาถึงที่แล้วเนาะ
มัน ค่ะ
ก็น่าจะสัมผัสได้เนาะ
สาธุสาธุขออาราธนาให้ธรรมเปิดธรรมังเปิด เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้กับลูกหลาน สายยานบารมีนามแม่ประไพศรีไพบูลย์ข้าพเจ้าตัวแทน นางประไพศรีไพบูลย์ชื่อนางหทัยชนกชัยศรีมาขอสัมผัส องค์ปู่ดำปู่หานชาญชัย ข้าพเจ้าเดินทางมาตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยสาธุสาธุขออาราธนาเปิดพระธรรมเปิดธรรมังเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดให้เจ้าที่เจ้าทางประสิทธิ์ประสานมาประสิทธิ์ประสานให้กับข้าพเจ้าเปิดเปิดทุกทุกทุก สาธุสาธุสาธุครูบาอาจารย์สาธุ
ไว้ของแก่ ลนปอกลง เขาก็ได้ยนต์ก็เพื่อคนนี้ไว้ยกไม้คนนึงลงลงไปหนาเขา
พุทธนะโมตัสสะตุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสาธุ
กะปกติอาจารย์ก็ได้ ที่ไม่
หรัตโนมโตสาธุยันตุโรปุตตสาธุสาธุอรุณปตุสาธุยตุมาการตุ
จับได้ไม่ขึ้นก็บ่ได้ ถ้าอย่างลงมา
อิมังการสาธุยมังการพุทธสาธุสาธุอรตสมากสติมังการพุทธยาไตอรมตุสาธุอนุตระหตุสาธุยตุโรปุตสาธุยมังการพุทธสาธุ
วัดลำบากเขาบันแล้ว เสีย ปก ที่หน้าขาวหน้าดำ เดี๋ยวต้องที่หน้าขาวหน้าดำมาหู้
มะมะมามามามะมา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 
หู้นอนหู้
อรุตระพุทธสาธุยตุสัพปราการันติมะมะมามาอรุตสาสาธุสาธุอาราธนาปู
หลายอย่าง บอกไปมันหลายอย่าง
นำชานชัยอรปุตสาธุยมังกรพุทธสาธุมังกรพุทธสาธุอรพุทธยสาธุสาธุอรุปรุหตุสาธุสาธุอรุตสมะกตระหตุสัตยมังกรพุทธสะปรหิตุปริอิปุปรมาตสีสีสีอรุตสติมากรพุทธยมังกรันติอรมันตุสาธุเดออาราธนาอุรติสีสมังกรพุทธสาธุจานันหตุสาธุยมังกรพุทธสาธุสาธุอินตรพุทธสาธุอรุมปราหตุสาธุอตุตระเหตุบุตรสาธุสาธุอนุมปราหตุสาธุสาธุอมังกรสติอรุมปตุสาธุสาธุ
ก็ผู้ที่เจ้าจริงจริงต่างๆที่ที่ได้ดอกที่ล่างไป
อยากให้ทำถนน เข้ามาหน้าวัด
ครับ
ประตูวัด และจะทำประตูวัด
ครับ
อยากทำประตูวัดแล้วก็ ทำขอบรั้ว รั้ววัด
ขอบรั้ววัดเนาะครับ
ใช่ ให้แล้วก็ให้มีคนมาปฏิบัติธรรม
ครับ
มีโรงทาน
ครับผม
อ่าคนในบ้านนี้แหละใครเขาศรัทธาเขาก็มา สาธุสาธุอาราธนาพุทธสาธุยมังกรพุทธสาธุสาธุนะอรุปตุยปุตุสาธุสาธุยมังกรันติอรุปตุสาธุสาธุแล้วก็ มี มีเปิดเขาเรียกอะไรเออองค์องค์พญานาค
องค์พญานาค
เรียก องค์ดำกับองค์ขาว
ครับ
ทำทำเป็นหน้าประตูวัด
ทำเป็นหน้าประตูวัด
เขตหน้าประตูวัด
หน้า
แต่ว่าจะมีลูกหลานไอ้หลายหลายที่อยู่หรอกเขาจะมารวบรวมมาเขาจะเขาจะดึงมาช่วย
ครับ ครับ
หลายทิศหลายทางอยู่
หน้าหน้าประตูวัดนี่คือด้านไหนครับ
ประตูวัดเอ่อ มันจะมีอยู่สองฝั่งเนาะฝั่งนี้กับด้านนี้
หน้านี้ กับทางเข้าทีแรกเลย
ทางเข้าทางนี้ไง
ทางเข้าทีแรกเลยแล้วก็โค้งมานี่เนาะ
ทีแรกเลย ใช่ใช่แล้วก็โค้งมานี่
ครับ
จะเป็นอ่าองค์องค์ดำจะอยู่ฝั่งนี้ องค์ขาวจะอยู่ฝั่งนี้
ครับ
เนี่ยที่ที่ที่มาอยู่ที่ที่จะมาอยู่ เพราะว่ามันลงมาแล้วนะ
ครับ
จะมาอยู่ตรงนี้นะ
อืม จะมีองค์ขาว
องค์ขาวกับองค์ดำ
องค์ขาว องค์ดำเนาะ เป็นนาคนาคขาวนาคดำเนาะ
ใช่ หน้าขาวหน้าดำ
รู้ชื่อท่านไหมครับ
โอ้ อนันต นาคราช
อนันตนาคราช
ใช่ ปู่ดำอนันตนาคราช
ปู่ดำ
ใช่
สีดำอนันตนาคราช
ใช่
แล้วสีขาวเป็น
สีขาวอ่า
เป็นมเหสีหรือว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นมเหสีของเพิ่นชื่ออ่า
ชื่อ ชื่ออนันต์ อนันวดี
อ่า
อนัน
นันทาวดี
อนันทาวดี
ใช่
อนันทา
นันทราวดี
นันทราวดีเทวีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
บ่แม่นอันนั้นเดะ
นันทราวดี
นันทรา
นันทราวดีเทวีเนาะ
อืม ใช่ใช่
นาคราช
นาคราช
นันทวา นันทวา
นันทรา
นัน
นันทราวดีนาคราช
นันทราวดีนาคราช
อืม
แล้วก็ปู่อนันตนาคราช
ใช่ใช่
ครับผม
อืม ดูถ้าเขาจะมาช่วยสร้างแล้วเสร็จก็ ปีหกเจ็ด เข้ารูปเข้าร่าง
ปีหกเจ็ด
อืม
ก็จะมีสายยานเนาะสายยานนาคราช
สายยานนาคสายยานของ
สายยานนาคราชมามาร่วมทำร่วมทำร่วมสร้างให้เสร็จสมบูรณ์เนาะ
ใช่ใช่ ร่วมทำร่วมสร้าง ให้เสร็จ
ปี
สมบูรณ์ปีหกเจ็ด
ปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดนะครับ
อืม
อืม
ปีหกเจ็ด เขาก็มาเรื่อยๆล่ะเขามีโชคเขาก็จะมาเรื่อยๆ
แล้ว
ทุกทิศทุกทางมาเรื่อย
เอ่อแล้วแล้วเรื่องทำศาลปู่ดำนี้ปู่ดำว่าไงครับถ้าจะตั้งเป็นศาลปู่ดำขึ้นปู่ดำ
ๆเออ
ปู่ดำท่านท่านพอใจไหม
ทำทำเป็นบ้าน
ปู่ปู่ดำท่านพอใจไหม
อ่าศาลบ้านบ้านไม้
คือทำให้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใหญ่ขึ้น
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 แล้วก็สูงขึ้นหน่อย
ใช่แล้วก็บันไดก็สูงขึ้นอีกหน่อย เป็นบ้านไม้ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับแล้ว
เพราะว่าไอ้ลูกหลานอยู่ ทหารที่อยู่ด้วย ที่มาดูแลตรงนี้น่ะ มันมันคับแคบ
มันคับแคบคือ
บ้านบ้านคับแคบ
คืออยากได้ศาลที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ อยาก
ใช่ใช่
ได้ศาลขึ้น แล้ว แล้วรูปรูปเหมือนปู่ดำล่ะครับมีความ
รูปเหมือนปู่ดำ
ในความรู้สึกท่านอยากอยากได้แบบไหนครับ
รูปเหมือนปู่ดำเอ่อ แบบเดิมนี่แหละดีแล้ว
แต่ตอนนี้คือมีคนที่จะ
อืม
จะทำเป็นรูปรูปแบบนี้ครับ
นั่นแหละเขาจะทำมีคนจะทำเราไม่ยุ่งกับเขาคนละส่วนกัน
ตั้งตั้งเป็นรูป ก็คือเอา อ๋อคือเอาแบบแบบเดิมใช่ไหมครับ
ใช่แบบเดิมนี่แหละ
ครับ
แบบเดิมคือเขาทำไว้ดีแล้วแบบเดิม
ครับ
สาธุสาธุอาราธนาพุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดให้ลูกหลานที่มาทำ
ปู ปู ปูให้โชคให้ลาภลูกหลานไหม ปู่จะให้โชคให้ลาภลูกหลานไหม
อยู่ที่นี่ได้ อยู่นั่นแหละ
อยู่ไหนครับ
อยู่อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ
คือวันนี้หรือว่า
อันนั้นมันเลขใหญ่เขาได้นั่น
อันนั้นคือเลขใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่าอันที่ข้างล่างนี่เลขลาวกับเลขฮานอยนะ
ข้างล่างคือเลขลาวกับฮานอยนะครับ
สาธุวันนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
เออ วันนี้แหละนั่นแหละ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นเลขเลขเลข
ปู่ให้แล้วนะครับวันนี้
เลขรางวัลใหญ่นะ
ตัวที่เขียนไว้ข้างบนคือตัวเลข วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ส่วนธูปที่พระอาจารย์จุดวันนี้ก็คือ เป็นเลขฮานอยสำหรับวันนี้นะครับ เงินด่วนนะครับ แล้วก็เลขลาวด้วยครับ
ใจด่วนเด้อปูเด้อมาแรงเด้อปู
สาธุ
อ๋อ
อันนี้ก็คือจากการ
สติปะปะตุโรป
สัมผัส
สตุปะสันตุปสติ
หมดเลย เออ
สัมผัส
นมตุสาธุเด้อปะตุ
มันใส่เอา
พูดกล่าวกับ
สาธุ ปะสาธุ
ปู่ดำวันนี้นะครับคือก็คือ
อนุปราปราสาธุสาธุโลละปะ
ผู้ที่มีจิตสัมผัสได้นะครับ
ปะ ปะเปิดให้ลูกหลานที่มาถ่ายทำวันนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดอะไรไว้ในใจก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนา
มาจาก สาธุ
สิ่งที่คิดไว้ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกผู้ทุกนามที่อยู่ในบริเวณนี้ที่มาอยู่ด้วยกันบริเวณนี้สาธุสาธุสา
สาธุเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
ฝากให้ปูเด้อ
สาธุ
โจกช่วงเช้ามาเสียงเลยเลยเจ็บเสียงกูเด้อ โจกโจก
เพียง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 
ยาผิดตัวของปูของปู ยาผิด ยาเป็นยาของคน รอบนี้คนมันเรื่องอะไร เออ เออ มาถึง
สาธุสาธุอาราธนาพุทธังสาธุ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 ธุระ แม่นเพิ่นเพิ่นยิ้มเพิ่นได้มาบอกแล้วเนาะ แต่มาเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นเพิ่นพามานี่คือเพิ่นกับ เพิ่นมาบอกบอกแล้วก็คือว่าเดี๋ยว
เอาไม่ขีดขึ้นนะติ
มาเยอะ
ทำเพิ่นเบิ่ง
บอกเลยว่าเยอะกว่าเดิม
คนมาเยอะกว่าเดิม
อืม เยอะช่วยสร้างหลายเยอะกว่า
รอบ ครับ
โอ้สาธุเด้อ
เดิม
ขอให้
ได้ไม่ขีดขึ้นไป
ขอให้หวยเข้าเนาะ
ไม่ขีดว่าเป็นยังแม่หนูซื้อ
มีคนมาเยอะเลย
ไม่ขีดอยุใส่ฮะ
มาประจำ
อ่า
เอาแม่จะเอา
อยู่
บ่
บ่เจ้า
กับอัน
สิเอา
เงินเจ้า
นั้น
ขึ้น
คืนที่เอาให้เมื่อกี้น่ะได้คืนหรือยัง
โอ้
อืม
เอามาขึ้นเมื่อกี้นี่เอาไทย
อยู่อยู่กับมดไหม
สาธุสาธุครับ
เออว่าเป็นยังเราอยู่แถวนี้เหรอแม่
วันนี้ปู่ก็
เก่ง
บอกแนวทางนะครับวันนี้ครับสำหรับตัวเลข สำหรับเงินด่วนสำหรับตัววันนี้นะครับก็คือ ที่หลวงปู่ถมได้จุดไว้เมื่อเช้านะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับหรือจะเป็นห้าแปดสี่หรือว่า สี่แปดห้า ก็เป็นได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับที่จุดไว้ แต่ตัวนี้ก็คือจุดเมื่อวานนะครับเมื่อวานออกไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้ ส่วนธูปอันนี้ก็ออกไปแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งส่วนธูปที่จุดเมื่อเช้าก็คือ ธูป ดอกนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็มองดูว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ
ช่วงนี้เราจะได้กินเขาวว่ากินเลยจังน้อยก็
ให้ใช้ ใช้สายตาของแต่ละคนมองดูนะครับ
เขาก็มาเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้มื้อนี้เรื่อยๆมื้อนี้
แล้วแต่บุญของแต่ละคนนะครับ ส่วนแอดก็มองเป็นห้าแปด สี่หรือสี่แปดห้านะครับ
จังน้อยไปก็ได้ไป ของเจ้าที่ว่าได้กินเขาว ก็ปูเลยเนาะ ก็ปูเลย
ส่วนตัวเลขตัวนี้ก็คือ
ปกติ แต่เป็นจังซี่ล่ะปู
เป็นตัวเลขสำหรับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชม ก็คือจากคนที่สัมผัสได้ พูดคุยกับปู่ดำนะครับ ก็คือว่าตัวเลขตัวนี้ จะเป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็ฝากไว้เป็น ตัวเลขมงคลนะครับ สำหรับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ผู้ติดตามหรือ ผู้ที่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้มีโชค มีลาภนะครับแล้วก็มาช่วยกัน สร้างพัฒนา หรือมาร่วมสร้าง ปู่พญานาค นะครับตามที่ ได้บอกกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับก็คือมีการ ถ้า ต่อไปก็จะมีโชคนะครับคนที่มีโชคลาภก็จะมาร่วมสร้างองค์พญานาค นาคขาวนาคดำนะครับ แล้วก็ เป็นทำเป็น ศาลให้ปู่ดำใหม่นะครับคือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็คือ ปู่ดำบอกว่ามันคับแคบเกินไปนะครับสำหรับศาลนี้นะครับก็คือองครักษ์อะไรก็คือมัน มันคับแคบนะครับคืออยากได้ศาลศาลใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมจดไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนตัวเลขตัวนี้ก็คือ เป็นวันนี้นะครับฮานอยสามรอบ ฮานอยวันนี้นะครับแล้วก็ลาวด้วยนะครับก็จับ ตัวไปซื้อเอานะครับคือปู่ดำชอบบอกหวย ฮานอยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับวันนี้ด้วยนะครับผม
ถ่ายรูปหมด ไปถ่ายรูปอยู่หน้าศาลจะเป็นเลขอะ เก้าสองห้ากับห้าสองอ่ะ เป็นเลขวันนี้ข้างล่างข้างบนมันคือเลขไง ใช่อะปู่บอกที่นี่
เออเออนั่นขอโชคเร็ว ขอโชคนำเล่าให้เราไปประทานทรัพย์ให้นั่นนั่นเห็นบ่ หน้าขี้หน้าข้าใหญ่มาล่ะ เออ
ไปกับไม้ของที่ งามค่ะที่ของ
อืม
ปักปัก ถวายเพิ่น
โอ้ ของโยมแม่นี่ต้อง ใหญ่ไหมต้องเอาใหญ่ไหม ต้องเอาสีแดงๆไหมลูกแก้วใหญ่ไหมเราจะให้
อุ้ยเอาไม่คู่กันเด้อหลวงพ่อเออ
ลูกแก้วใหญ่
ราคาอยู่ไสบัดนี้อ่ะลูกแดงๆเมื่อกี้บ่ให้บ่คะ
ลูกนี่ก็ใส่อยู่ไหม
ในมีมีอีกลูกหนึงบ่ให้แน่
ลูกบ่มีนอกบัดนี้นะ
เบิ่งก็ได้หามันมี
มันหลายอยู่มันได้ขึ้นมาหลายอยู่ของเก่าจากยินจากดอนก็ได้คนมาขอไปหมด
บูชาไปตั้งบูชาของเฮาเลยเนาะเอาไปใส่ตู้
ฮะ ลูกสีเอาลูกสีใดสิ มันบ่มีมันหมดหรอกแม่มีซั่นนี่ไหม
แสดงว่าเพิ่นสิไปอยู่นำอยู่นี่
ดอยเฮ็ดตรงไหนที่นี่
อยู่มาก็มาเป็นสะพานซอยสร้างให้เพิ่นให้มันแล้ว
เอาลูกแก้วพญานาคล่ะค่ะ
ส่วนคลิปนี้ แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ จากศาลปู่ดำที่ คลิปที่คนที่มา สัมผัส หรือว่าสื่อกับปู่ดำได้วันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับทะเบียนด้วยนะครับ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมีโชค ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ